ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Sean Best ในการที่จะมาอัปเดตข่าววงการฟุตบอลตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงนี้ที่ยังคงคลึกครื้นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเปิดฤดูกาลอีกไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับในช่วงนี้ และเดี๋ยวจะมาอัปเดตผลของฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เป็นเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นเนาะ พาท่านผู้ชมมาติดตามผลการแข่งขันของเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนเลยครับมีหนึ่งคู่ที่เตะกันแบบปิดสนามตามรายงานของเพจ สี่สามสาม ใน ไอ จี นะ ซึ่งนั่นก็เป็นคู่ระหว่างเรอัลมาดริดที่ถล่มเลกาเดตไปได้ถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับ โดยทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมาได้ประตูแรกจากบราฮิมดีอาร์ต ประตูที่สองจากปราการหลังคนใหม่อย่างดีนฮุยเซ่น ประตูที่สามได้จากปราการหลังจอมเก๋าอย่างเอแดบรีเตา มาได้ประตูทิ้งท้ายจากเจ้าเตียโกปีตาสครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนแน่นอนว่าได้เอาคืนมาแค่เพียงหนึ่งประตูจากเอลฮัดดาดี คู่ถัดมาครับคู่นี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะ คู่ระหว่างโมนาโกครับเปิดลังต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานครับ คู่นี้เกิดเหตุพลิกล็อกขึ้นมานะในช่วงท้ายเกมนะครับ เนื่องจากโมนาโกเจ้าบ้านเนี่ยออกนำมาตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะ ตั้งแต่นาทีที่สามครับจากตัวเอประจำทีมอย่างเจ้าอัคริอุสนะครับในนาทีที่สามสิบหกครับฝั่งอินเตอร์มิลานผู้มาเยือนตอนนั้นยังไม่ได้ประตูตีเสมอเลยนะ แต่ด้านมาเหลือผู้เล่นน้อยกว่านะครับ เนื่องจากมิดฟิลด์จอมเก่าของพวกเขาครับ ชาวฮันโนกรูมาโดนใบแดงโดยตรงเลยนะ ไล่ออกจากสนามนะครับ อย่างไรก็ตามครับ เริ่มต้นครึ่งหลังมานาทีที่หกสิบ กัปตันของทีมครับ มาทำประตูตีเสมอให้กับทีมได้นะครับ และมาได้ประตูพลิกแซงนะครับ จากเจ้าแองจี้โยฮันบอนนี่นะครับทำให้จบลงด้วยผลสกอร์นี้ครับ อินเตอร์มิลานพลิกกลับเอาชนะได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ต่อมาครับเรียกว่าเป็นคู่ที่เป็นไฮไลท์ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะครับ คู่ระหว่างเชลซีเปิดลังสแตมฟอร์ดบริดจ์เอาชนะเรเวอร์คูเซ่นห้างค้ายาจากเยอรมนีไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ในนาทีที่สิบแปดครับเจ้าบ้านออกนำไปก่อนจากเจ้าเอสเตวาวิลเลียนนะครับโอ้โหแข่งวัยเพียง สิบแปด ปีมาทำประตูได้ในนาทีที่สิบแปดเป็นการออกสตาร์ตตัวจริงครั้งแรกลงสนามให้กับทีมใหม่เป็นครั้งแรกต่อหน้าแฟนๆทำประตูได้แบบนี้ มันจะเผอิญอะไรขนาดนั้นครับเนี่ย นี่เรียกว่าเป็นการเปิดตัวแบบเออเหมือนฝันเลยก็ว่าได้นะ แบบของแข้งหนุ่มแบบนี้นะครับ เรียกว่าน่ายินดีจริงๆนะครับ แต่หลังจากนั้นครับเชลซีต้องรอถึงนาที เก้าสิบ เลยนะ กว่าจะมาได้ประตูที่สองนะครับ จาก super sub อย่างชูเอาเปโตรนะครับ นี่ก็ยังคงฟอร์มร้อนแรงจากศึกฟุตบอลสโมสรโลกอยู่นะชูเอาเปโตรนะครับ แต่นี่ก็เรียกว่าเป็นการมาทำประตูแรกแหละต่อหน้าแฟนๆในสแตมฟอร์ดบริดจ์ใช่ไหม เพราะว่าในศึกฟุตบอลสโมสรโลกที่เตะกันอเมริกามันเป็นแบบสนามกลางไงนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอารมณ์ของแข้งชาวบราซิลแข้งรุ่นพี่ของเอสเตวาวิลเลียนรายนี้นะครับ ทางเรเวอร์คูเซ่นเนี่ยเรียกว่าโอ้โหเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาถ้าใครได้แบบรับชมนะครับเกมลุกเรียกว่าจืดชืดจริงๆนะครับแพทริกชิคที่ยิงก็ไม่น้อยนะในซีซั่นที่แล้วนะครับก็แทบจะทำอะไรให้กับทีมไม่ได้นะครับหรือจะเป็นสำรองอย่างวิกเตอร์โบนิเฟสลงมาก็ไม่ได้ทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับแดนกลางของเชลซีตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกอย่างไคเซโดอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เจองานยากอะไรขนาดนั้นหรือว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยอย่างเอซูโก้ก็เก็บเรียบได้หมดนะครับกองหลังอย่างโทซินหรือเจ้าเป็น จอร์จอาเชมปงก็ไม่ได้แบบเจองานยากอะไรเลยนะโอ้โหเรียกว่าเมื่อคืนนี้เอริกเทนฮากก็ต้องไปปรับไปแก้กันแบบยกใหญ่ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวอีกประมาณเกือบเกือบสองสัปดาห์นะครับศึกบุนเดสลีกาก็จะเปิดทำการแข่งขันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเมื่อคืนนี้น่าผิดหวังมากๆนะเนื่องจากทำประตูไม่ได้แบบนี้เนี่ยเลเวอร์คูเซ่นที่เป็นทีมรุ่นแชมป์ของลีกเมืองเบียร์เนี่ยมันต้อง มันต้องแบบดุดันกว่านี้นะในเรื่องของการเอ่อเข้าทำเนาะอย่างน้อยๆก็คงจะมีประตูบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ พาท่านผู้ชมมาติดตามข่าวตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างนะครับสืบเนื่องจากประเด็นก่อนเกมคู่ระหว่างเชลซีกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนี่แหละที่ทั้งแจ็คสันกับคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูนะครับโดนหั่นชื่อออกจากทีมแบบนี้ครับเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเชลซีนะครับกำลังจะขายผู้เล่นทั้งคู่ออกไปนะครับซึ่งผมเชื่อเลยว่าแฟนเชลซีหลายๆคนหรือว่าแฟนทีมอื่นด้วยก็ได้อะที่ติดตามข่าวอยู่ในทุกๆวันนี้นะครับไม่ได้แปลกใจอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเมื่อวานผมก็ได้แบบอธิบายให้กับ ท่านผู้ชมในเนื้อข่าวของเมื่อวานไปด้วยว่าทั้งแจ็คสันและก็เอ็นกุนคูเนี่ยเป็นสองผู้เล่นที่เชลซีต้องขายในเดือนนี้อยู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับซึ่งจะไม่มีชื่อเมื่อคืนก็ไม่ได้แบบแบบต้องตกใจแปลกใจอะไรขนาดนั้นนะครับโรมาโน่นะครับได้รายงานเพิ่มด้วยนะครับเมื่อคืนว่าการตัดสินใจของนักเตะทั้งสองเนี่ยเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับทั้งแจ็คสันเอ็นกุนคูพร้อมที่จะย้ายออกจากเชลซีในเดือนนี้เลยนะครับซึ่งมีการเจรจากันอยู่ต่อเนื่องนะระหว่างนักเตะกับสโมสรนะครับ ตัดมาที่ข่าวขาออกของแมนยูไนเต็ดกันบ้างนะครับเมื่อล่าสุดโรมาโน่รายงานว่าแมนยูไนเต็ดเปิดประตูบานกว้างๆเลยในการจะปล่อยฮอยลุนออกไปแบบยืมตัวนะครับแต่กลับกันนักเตะต้องการอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไปเอาละสิเอาละสิ และโรมาโน่รายงานแบบนี้ด้วยนะครับว่าฮอยลุนเนี่ยยืนกรานเลยว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยในการอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไปอะซัมเมอร์นี้ของเขาอะนี่คือสิ่งสำคัญเลย และไม่กลัวด้วยนะที่จะเกิดการแข่งขันภายในทีมในตำแหน่งของเขาอะในตำแหน่งเบอร์เก้านะกับเบนจามินเซสโก้เนี่ยพร้อมสู้อะเออเอาสินะครับเกิดสถานการณ์ตึงเครียดแล้วแบบนี้ครับ เอซีมิลานจากอิตาลีนะครับให้ความสนใจนักเตะด้วยนะครับได้ทำการติดต่อมาหาเอเจนต์ของนักเตะแล้วด้วยเพื่อให้ดีลนี้มันเดินไปข้างหน้านะครับแต่เอซีมิลานเนี่ยเขายังมีแผน บี นะถ้าหากแบบฮอยลุนดื้อแบบไม่ย้ายมาอะไรแบบนี้นะครับก็สนใจวราวิชของยูเวนตุสเอาไว้ด้วยนะครับ แมนยูไนเต็ดต้องการค่ายืมอยู่ประมาณ หก ล้านยูโรนะ บวกกับที่ต้องการให้ เอซี มิลานเนี่ยไปจ่ายเงินค่าเหนื่อยแบบเต็มจำนวนให้กับนักเตะเอาเองด้วยนะครับ ซึ่งแมนยูไนเต็ดจะไม่ช่วยนะ พร้อมกับให้แนบออปชั่นซื้อเอาไว้ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโรนะครับ มากกว่า สี่สิบ ล้านยูโร โอ้โห แต่ไม่ได้ระบุนะว่าเป็นการแบบบังคับซื้ออะไรนี้ แต่อยากให้แนบออปชั่นนี้เอาไว้นะครับว่าถ้าอยากซื้อขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ซื้ออยู่ที่ราวๆแบบมากกว่า สี่สิบ ล้านยูโรนะครับ อือฮึ มาดูข่าวชวนปวดหัวของพลพรรคเรือใบสีฟ้ากันบ้างนะครับ เมื่อล่าสุดครับโรดี้ได้รับบาดเจ็บอีกแล้วนะครับ ซึ่งเขาต้องพักออกไปอย่างน้อยเนี่ยจนถึงกลางเดือนกันยายนเลยนะ โดยกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า โรดี้เนี่ยกำลังดีขึ้นเลย แต่เขากลับมาได้รับบาดเจ็บใหญ่ต่อจากกับเกมอัลฮิลาลนะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกอะนะครับเขาได้ฝึกฝนเป็นอย่างดีเลย คือฝึกฝนดีขึ้นมานะครับ ซึ่งเราก็หวังว่าหลังจากการหยุดพักเบรกทีมชาติในช่วงกลางเดือนกันยายนอะที่นักเตะมีโอกาสจะกลับมาได้อะไรอย่างนี้นะครับ เขาจะกลับมาฟิตดีจริงๆแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ในส่วนของช่วงสุดท้ายนี้นะครับ ผมต้องขอรบกวนทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมที่ผ่านทางมาหรือว่าติดตามช่อง Sean Best อยู่แล้วเนาะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ นี่เป็นกำลังใจสำคัญเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญนะครับ ที่ผมจะได้มาทำคลิปต่อเนื่องในแต่ละวันให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ